ไกลท่านประธานเลย
ใช่ครับ ครับ เรียนสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้ได้มีการประชุมกรรมาธิการกฎหมายและการยุติธรรมวุฒิสภา จึงได้เรียนเชิญ พวกเราเอาง่ายๆนะว่ารองโจ๊กกันนะครับ หรือบิ๊กโจ๊กมาวันนี้ ตามที่เป็นข่าวเป็นคราวท่านได้พูดไว้หลายเรื่อง ก็เป็นประโยชน์ในการปรับปรุงและการบริหารประเทศนะครับ ว่าท่านได้มาให้ข้อมูลว่า จะปราบปรามพนันออนไลน์ยังไง จะปราบปรามสแกมเมอร์ยังไง ก็เป็นข้อมูลที่ดี อีกอันหนึ่งที่พี่น้องประชาชนตำรวจทั่วประเทศ ผ่านผมมานะครับ ที่ท่านที่มีสื่อหรือมีข่าวออกมาว่า อะไรโจ๊ก
องค์กรอาชญากรรม
องค์กรอัยกรรมสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
องค์กรอาชญากรรม ตำรวจเป็นองค์กรอาชญากรรม
ตำรวจเป็นองค์กรอาชญากรรม
ที่ใหญ่ที่สุด
เรื่องนี้เป็นปัญหาทั่วประเทศสะท้อนมามาก ก็ได้เรียนเชิญท่านบิ๊กโจ๊กได้มา พูดได้มาเล่าให้ฟังว่าท่านพูดประเด็นไหนอย่างไรบ้าง เดี๋ยวถามท่านโจ๊กต่อนะครับท่านก็บอกว่าท่านไม่ได้พูดสั้นๆแค่นี้ว่าพูดยาวกว่านี้ เดี๋ยวให้ท่านโจ๊กได้ท่านบิ๊กโจ๊กได้พูดเองในประเด็นนี้นะครับ วันนี้เป็นแนวทางที่ดีที่ได้ข้อมูล ว่า ให้ข้อมูลว่า ใครเกี่ยวข้องยังไงบ้าง เป็นหน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภาจะได้ดำเนินการต่อ ส่งข้อมูลเหล่านี้ไปยังผู้บริหารประเทศให้ดูแลเพื่อป้องกันปราบปรามการพนันออนไลน์และแก๊งสแกมเมอร์ต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ครับพี่ครับขอบคุณมากครับ
โอเค
ก็ของผมไม่มีอะไรนะครับนะฮะก็ต้องกลับเรียนว่าวันนี้ก็มาให้ข้อมูลกับท่านประธานและกับคณะกรรมาธิการนะครับนะ ก็ล้วนแต่เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับนะจากประสบการณ์ในการทำงานของผมนะฮะก็ บรรยากาศก็จะไม่ได้เหมือนกับกรรมาธิการในช่วงของทโรมนะเพราะว่าวันนี้เป็นเรื่องเป็นประโยชน์นะที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองนะที่จะให้กรรมาธิการเนี่ยนำเข้าไปสู่ ผู้มีอำนาจนะครับนะในการแก้ไขปัญหาของประเทศชาติปัญหาของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องสแกมเมอร์เรื่องคอลเซ็นเตอร์เรื่อง การปราบปรามเว็บพนันต่างๆนะครับก็ล้วนแต่เป็นเรื่องเป็นประโยชน์ทั้งสิ้นนะครับนะแล้วก็ส่วนนี้ก็ผมได้มอบข้อมูลไปแล้วนะครับนะก็จะเป็นการดำเนินการของท่านประธานและคณะกรรมการในการไปพิจารณาละเอียดแล้วก็สรุปต่อไปนะครับไอ้ส่วนเรื่ององค์กรอัยกรรมต่างๆเนี่ยนะฮะมันก็เป็นเรื่องที่ผมได้กราบเรียนไปแล้วนะครับนะว่าผมก็ได้พูด ขยายความไปตั้งแต่ตอนต้นครั้งแรกแล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่าไปตัดประเด็นสั้นๆมานะครับนะก็ไม่ว่ากันเพราะว่าการพูดนี่ก็เพื่อจะให้องค์กรเนี่ยไปแก้ไขนะซึ่งเป็นคนกลุ่มน้อยนะครับเราจะไม่ยอมให้คน200 300นะฮะมาทำให้คน 200,000 กว่าคนนั้นเสียหายนะวันนี้ก็บอกไปแล้วว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องไปแก้ไขให้ตรงจุดต้องไปทำให้เกิดความโปร่งใสนะทุกๆคดีไม่ว่าจะเป็นคดีเว็บพนันคดีสสชนภัทรนะซึ่งประชาชนตั้งคำถามนะว่าทำไมเว็บพนันยังมีอยู่นะทำไมสแกมเมอร์ซึ่งเป็นต้นเหตุจากเว็บพนันยังมีอยู่ทำไมบัญชีม้ายังมีมากนะครับนะทำไมคดีสสชนภัทรยังไม่ก้าวหน้านะทำไมยังยึดทรัพย์อยู่ได้แค่31ล้านอันนี้เป็นต้นเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่ สังคมเขาติดตามนะครับนะวันนี้เป็นเรื่องที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะต้องไปบูรณาการทุกส่วนแล้วก็ทำความจริงให้ปรากฏและโปร่งใสวันนี้ประชาชนก็ต้องการแค่เพียงแต่ความโปร่งใสนะครับครับผม
ครับ ขอบคุณมากครับ
ท่านมีประเด็นถามมีประเด็นถามไหม
เรียบร้อยครับ
มีประเด็นถามไหม
ไม่มีเลยมั้ง โอเคครับขอบคุณมากครับเรียบร้อยพี่ไปก่อนพี่นะครับครับพี่
ขอบคุณท่านครับ
ไป โอเคนะ กลับแล้วเหรอคะ กลับแล้วโอเคนะเรียบร้อยนะ
สวัสดีคุณผู้ชมชาว Dailynews Online กันทุกท่านด้วยนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นทางด้านของบิ๊กโจ๊กนะครับหรือว่าคุณ สุรเชษฐ์หักพานนะครับ ในฐานะที่เป็น รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็ได้มีการออกมาแถลงหลังจาก เข้าประชุมร่วมกับทางด้านของคณะกรรมาธิการ การกฎหมายนะฮะของสวนะครับในเรื่องของ ในปัจจุบันนี้ก็มีในเรื่องของข้าราชการศรีกากีนะครับหรือว่าทางด้านของตำรวจนะครับก็มีในเรื่องของ มีส่วนเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์แล้วก็ทางด้านของพัวพันกับเว็บพนันออนไลน์หรือไม่อันนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบต่อไปซึ่งบิ๊กโจ๊กก็ได้มีการพูดว่าต้องมีการตรวจสอบและดำเนินคดีต่อไปแน่นอนนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมว่าในขั้นตอนการตรวจสอบนั้นจะไปอยู่ในขั้นตอนใดบ้างรวมถึงจะมีความคืบหน้าอย่างไรหรือว่าครั้งประชุมนัดต่อไปจะมีการมา อีกช่วงไหนนะซึ่งเราก็ต้องมาติดตามอีกทีนึงแน่นอนว่าทางทีมงาน Dailynews Online เนี่ยต้องมาเกาะติดในเรื่องนี้อย่างแน่นอนแต่ว่าเมื่อช่วงสักครู่นี้นะครับ ก่อนที่จะมีการออกมาแถลงนะฮะก่อนเข้าประชุมก็มีการพูดไปแล้วนะครับว่าอยากจะให้ทางด้านของคุณนายกอนุทินนะครับ ชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้มีการหยุดปฏิบัติหน้าที่ของทางด้านของผบ.ตร.หรือว่าบิ๊กต่ายนะฮะผบ.ตร.คนปัจจุบันก่อนนะครับเพราะว่า ถ้าไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่อาจแค่ก็คิดนะฮะว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับในเรื่องของสแกมเมอร์ด้วยหรือเปล่าหรือว่าคดีเรื่องนี้ด้วยหรือไม่นะครับ ซึ่งก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับว่า เรื่องนี้จะจบลงอย่างไรแต่แน่นอนว่าทางด้านของบิ๊กโจ๊กเองก่อนที่จะมีการเข้าไปประชุมก็มีการให้สัมภาษณ์ก็มีการพูดแล้วนะครับว่า ในสมัยที่เป็นรองผบ.ตร.เนี่ยก็มีคนมายื่นข้อเสนอเหมือนกันนะครับว่า ไม่ให้ลงพื้นที่นะเสนอเงินให้เป็นจำนวนหลักล้านนะครับไม่ให้ทางด้านของบิ๊กโจ๊กลงพื้นที่มาตรวจสอบว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร ก็คือในเรื่องของอาจจะเป็นในเรื่องของส่วยนะครับ แต่ก็ทางด้านของ ผบ.ตร.หรือบิ๊กตายเนี่ยก็มีการพูดขึ้นมาว่า ไม่มีในเรื่องของตำรวจเนี่ยไม่มีในเรื่องของการรับส่วยนะฮะแล้วก็ เป็นการขัดแย้งกันระหว่าง2บุคคลนะอย่างชัดเจนนะครับซึ่งก็ต้องดำเนินการต่อไป นะครับ ซึ่งหากมีการรายงานเข้ามาเพิ่มเติมนะทีมข่าวเดลินิวส์จะรีบรายงานสดให้กับคุณผู้ชมรับทราบทันทีฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทาง Dailynews Online ด้วยครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทาง Dailynews Online ครับวันนี้หากผิดพลาดไปกันใดขออภัยคุณผู้ชมณที่นี้ด้วยฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ วันนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ